ซื้อหวยไม่เคยถูกสักทีพลาดแต้มเดียวบ้าง ออกตัวกลับบ้าง เฉียดนิดเฉียดหน่อยไปบ้าง ให้รีบแก้เลย เพียงธูป5เทียน5แล้วสวดบทต่อไปนี้ทำแล้วชีวิตจะดีขึ้น การเงินการงานราบรื่นและถูกหวยบ่อย เห็นผลเร็วทันตา สวัสดีครับ หลายคนคงเป็นเหมือนกันใช่ไหมครับ บนอะไรไว้แล้วพอได้ตามที่ขอแล้วก็ลืม แล้วก็สงสัยกันว่าเพราะเหตุนี้ไหมที่ทำให้ชีวิตเราติดขัด การเงินการงานไม่ราบรื่น ซื้อหวยก็ไม่ค่อยจะถูกตรงๆสักทีพลาดแต้มเดียวบ้าง ออกตัวกลับบ้าง หรือเฉียดนิดเฉียดหน่อยไปบ้าง แล้วจะแก้ยังไงดี วันนี้ผมมีคำตอบมาให้ทุกท่านครับ อย่างกรณีที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นว่าเราบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในที่นี้รวมกับการที่เราเอ่ยวาจาสาบานออกไปอีกด้วยนะครับ เคยสังเกตกันไหมล่ะครับว่าสิ่งเหล่านี้ที่เราลืมทำทำให้มีอุปสรรคตามมาอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม หากจำคำบนบานศาลกล่าวที่ไหนได้ ผมแนะนำให้รีบไปแก้จะเป็นการดีมากครับ แต่ถ้าหากว่าเราจำไม่ได้จริงๆว่าเราบนบานศาลกล่าวอะไรที่ไหนไว้บ้าง หรือจำสิ่งที่เราบนไว้ไม่ได้ ผมแนะนำให้ทุกท่านทำพิธีสวดถอนคำสาบานหรือคำบนบานศาลกล่าวด้วยก็ดีนะครับ เพื่อชีวิตจะได้ดีขึ้นและพบเจอแต่สิ่งดีๆครับ สิ่งของที่ต้องจัดเตรียมในการทำพิธีถอนคำสาบานหรือถอนคำบนบานศาลกล่าวมีดังต่อไปนี้ครับ 1. ธูป5คู่ 2. เทียนขาวเล่มเล็ก5คู่ 3. ดอกไม้5คู่ 4. เงินเหรียญบาท5เหรียญ หลังจากที่ท่านเตรียมของทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกล่าวคำถอนคำสาบานหรือถอนคำบนบานศาลกล่าวดังต่อไปนี้ครับ อิมัง มิจฉาอธิฐานัง ปัญจทัทธาราปิ ทุติยัมปิ อิมัง มิจฉาอธิฐานัง ปัญจุทัทธาลาปิ ตติยัมปิ อิมัง มิจฉาอธิฐานัง ปัจจุทัทธาราปิ ข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐาน ถอนคำสาปคำแช่ง คำบนบานที่ข้าพเจ้าได้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วด้วยกิเลส ด้วยตัณหา ด้วยอุปทาน ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ ด้วยมานะ ด้วยมิจฉาทิฏฐิ ที่เป็นไปเพื่อความพยาบาทเบียดเบียน สร้างเวรสร้างกรรม ไม่ประกอบด้วยธรรม ไม่ประกอบด้วยวินัย ไม่ประกอบด้วยปัญญา ไม่ประกอบด้วยบารมี ที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานไว้ สาปแช่งไว้ บนบานไว้ สัญญาไว้ ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ลูกน้อมขออำนาจคุณพระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระรัตนตรัยและเทพพรหมทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน และแม่พระธรณีได้โปรดเป็นสักขีพยานในการที่ลูกขอถอนคำอธิษฐานเหล่านั้น ถอนคำแช่ง คำสาป คำบนบาน คำสัญญาร้อยหนพันหน ณ การบัดนี้เถินนะถอน โมถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน นะคอน โมคอน พุทคอน ทาคอน ยะคอน ถอนด้วยนะโมพุทธายะ นะมามิหัง เชื่อไหมครับว่าการถอนคำอธิษฐานหรือคำบนบานศาลกล่าวสามารถปรับชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้นะครับ นอกเหนือจากพิธีกรรมที่ทำข้างต้นแล้ว หากสะดวกผมแนะนำให้ถืออุโบสถศีล หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าถือศีลแปดเป็นเวลา 1-3 วัน เพื่อเสริมสร้างบุญบารมีให้ทำแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวพระคาถาในวันนี้ หากผมพูดผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และหากท่านผู้ฟังท่านไหนชื่นชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในช่องนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีครับ